กับขับเ่เ่งอาขึ้นไปเอาสิขึ้นไปเอาอือเอาคว้นนะอากุ๊กและวคว้นนะนั่มีกุ๊กละกควนนะคะคว้นบ้าควุ้นน่ะ้ว้นน่ะอืออือไม่ใช่ข้าวขาวนะแต่ว่าเปวมกัาใ่ข้าน สองตัวเจอกันเลยอ่ะจึ้งจึงจึ้งอ่ะจึงจึงจึงอ่ะจึงจึองจึงเออจึงจึ้งจึงเออจุ๊บอมอืมอืมโอ้โอ้โอ้ยขนาดนั้นเลยอืมอืม อันั้นเลยเหรอลูกอือโอ้อะไรผ้าอะไรนะ